ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พบเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็ได้ ฤกษ์แล้วนะคะ ขอ เลขมงคลสามตัวนะคะ จาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จากหลวงปู่สวง จากองค์ปู่เจ้ากาดำ จากไอ้ไข่ ที่อยู่ในห้องนะคะ เดี๋ยวมาจุดขอโชคขอลาภด้วยกันนะคะ จะได้ถวายขันห้าบายสีเรียบร้อยได้กล่าวเรียบร้อยแล้วนะคะ สาธุเด้อหลวงปู่สวงเจ้าขาขอให้ลูก เลขธูปนี้ขอให้สามตัวแตก ขอให้คนที่ได้เข้ามาดูได้เห็น ขอให้เขาได้ถูกนะคะ งวดที่แล้ว เลขธูปสามสองสามนะคะ สามกับแปดตัวเดียวกันแต่ ลูกหลานซื้อไม่ได้นะคะ งวดนี้ขอโชคใหม่นะเจ้าค่ะหลวงปู่ ผ่านธูปไอ้ไข่นะเจ้าค่ะ สาธุ ของน้องมารวยก่อน มาอาอุปนิโม ถวายน้ำอาหารให้แก่น้องมารวย ถวายเอ็มร้อยหลวงปู่นะเจ้าค่ะ ขอให้เลขฝาก็ขอให้ ปัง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  สาธุ อิติอิติมาระคาเจติชมาเทโรภะละภาภะวันตุเมอิติอิติมาระคาเจติชมาเทโรภะละภาภะวันตุเม อิติอิติมาระคาเจติชมาเทโรภะละภาภะวันตุเมสาธุ ที่ข้าเจ้าขาวันนี้ ข้าพเจ้าขอพระองค์นะเจ้าขาวันนี้ขอถวายน้ำปลากับสาหร่ายนะคะขอให้พี่ไข่จงรับนะคะขอ ขอให้ข้าพเจ้ามีโชคมีลาภที่ถึงนิพพาน ด้วยพระเจ้าขาก็ขอเลขธูปของไอ้ไข่ก็ขอให้ปังๆรวยๆ ขอสามตัวแตก เดี๋ยวให้ดูเลขฝาก่อนนะคะเลขฝาสวยมากค่ะ เห็นเป็นตัวไหนคะชัดเจนไหมคะ สามหนึ่งห้านะคะเลขฝา เลขฝาหลวงปู่สวงนะคะถวายหลวงปู่สวงค่ะ ตัวที่สีจะออกแล้วนะคะ วันนี้ได้ถวายขันห้าหลวงปู่นะคะ แล้วก็บายสีด้วยค่ะ เดี๋ยวเขียนใส่กระดาษให้นะคะ งวดที่แล้วนะคะ งวดก่อนเก้าสี่ห้างวดที่แล้วสามแปดสาม พูดผิดค่ะสามสองสามนะคะแปดกับสามตัวเดียวกันนะคะ โอ้เลขธูป เลขธูปออกมาหมดแล้วนะคะ สาธุจ้า สาธุ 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 หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันนะคะหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกัน เดี๋ยวจะให้ แคปกระดาษนะคะ ชัดเจนกว่านะคะ นี่นะคะ เลขฝาเอ็มหลวงปู่สวงนะคะสามหนึ่งห้าตัดเล่นนะคะมีหนึ่งห้าสามหนึ่งสามห้านะคะหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันนะคะ อาจจะเป็นเจ็ดห้าหรือสามเจ็ดนะคะ สามกับแปดตัวเดียวกันนะคะ ส่วนเลขธูป งวดนี้ไม่ตรงเลขดังนะคะ สามกับแปดตัวเดียวกันนะคะ เลขธูปสามศูนย์หนึ่งค่ะ
อาจจะออกตัวกันอีกก็ได้นะคะ แปด ศูนย์ เจ็ด ตัวกัน และเป็นแค่แนวทางนะคะ ชอบก็จัดนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านได้เลย เราจะเอาตรงๆก็ได้นะคะสำหรับคนงบน้อยนะคะ งวดที่แล้วก็ออกที่ตัวกันนะคะเอสก็กันให้ สามแปดนะคะ เพราะว่าสาม ตัวสามกับแปดตัวเดียวกันนะคะ มันชอบเป็นแบบนี้นะคะ พิจารณาดูนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ที่เห็น ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ ชื่นชอบก็จัดด้วยค่ะเด้อ นี่นะคะส่องใกล้ๆค่ะ เลขธูปสามศูนย์หนึ่งเลขฝาสามหนึ่งห้านะคะ สามกับหนึ่งตรงกันกับเลขธูปนะคะกับเลขฝานะคะ อาจจะเป็นสามหนึ่งหรือ สามเจ็ดก็ได้นะคะ เฮงๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ